ตอนนั้นซื้อสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
นี่น่าสามห้าถ้าในไทยอ่ะ
อะไร อันนี้เหรอ
แต่ไม่กล้อง
ไอซีเปอร์เอทตัวนี้ครับ
แต่ถ้าในไทยสามห้าแต่ถ้าหิ้วมา
ดองด่วนเหรอ กินแล้วเหรอ
ใช่ มันมันกลางได้เรื่อยๆ
อ๋อนี่ไงเนี่ย เป็นรอยไฟไหม้อยู่
นี่ตรงนู้นมันจะกว้างกว่า ให้แล้วกลางตรงนู้น
อ๋อ
ตรงลานนู้น
อ๋อ
ชอบมากค่ะ
เห็นแล้วท้อ
ไม่เน้นมากไม่เน้นมาก
เออ
อันนี้เดินเรื่อยๆแหละ
โอเค
ถ้าไม่ขึ้นยอดนู่น
ได้
สล็อตทราเวล
โอเค
เราบอกแล้วว่าเราถึงสันเขาไหนแล้วใช่ไหม
เออ เออ
นี่หรอมันจะแบบดำๆใช่ไหม
ขึ้นเดียวกันสิ่งเดียว
โอเค
ข้างบนเดี๋ยวเขาขึ้นไปข้างบน ไปเส้นเดียวกันแต่ตรงนั้นมันน่ากลัวน้อยกว่า
หน้ามันหล่อนะ
ก็ต้องกวง
ตรงไหน
ยังไม่รู้เลย
เยอะแยะนี่พี่ปิง
เออ
ของแป้งตรงไหนตรงนี้ได้ไหมได้ได้แหละ
เดี๋ยวก็หมาป่า
ก็มาทำคลิปเองนะ
ใช่
อะไรนะคุยงานไก่เดินมาถึงทิ้งกระเป๋า แล้วก็ใครจะทำอะไรก็ทำไปก่อนเลย
ปล่อยจอยแล้ว
ล้างสุดวันนี้
เออ
เศษซากอารยธรรม
หลังเลือกตั้งภายในเจ็ดวัน ก็เลยว่าเดียวข้างหลังนี้ก่อน
ครับขอแก้วหน่อยครับใครจะกินกาแฟมา
อันใด อันใดแตก อ๋อมันแตกตำไปตำมัน
แคมป์เอวา ทะเลหมอกชัดมากเลยอ่ะ
ใช่
ย่อด้วย
นี่วิดีโอแล้วนะทุกคน
เราอยู่ไหนกันฮะ
มาทำไมก็ไม่รู้
เราอยู่ดอยปุยเราอยู่ดอย
โดนหลอกเดินอ้อมด้วยฮะ
เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ย่อด้วย
มาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะ
เดี๋ยวนะมึง
มาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะ
หลับสบายสะใจมากเลย คือไม่คือตอนตอนที่มีคนมาคุยอะ ก็นอนไม่หลับ
ดอกกระหล่ำแค่กระหล่ำ
ก่อนเลย เดี๋ยวถ่ายวิดีโอแป๊บ วิดีโอ แซงได้เลยนะ นี่น่าจะเดินช้ามาก อ่ะ ก่อนเลยครับ
โอ้ยอีกนิดเดียวเองนะ
ใช่เหรอ
นั่นเลยพี่
โอ้
ลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
โอ้โห
อีกลูกเดียวอีกลูกเดียว
ลงแล้วเหรอพี่ไม่ใช่ drop หน่อย drop หน่อย
ไม่ใช่ตลก
อันเนี้ยจริงๆต้องตรงนี้เลยนะกางเต็นท์เสร็จต้องมีค่ะ
มาวิ่งมาแม่มาเดี๋ยวถ่ายรูปไว้มา
ต
รงอะไร
ไปแล้ว
ไม่บอกว่าทำเองนะขี้เกียจ
ไปกินปลาหวานดีกว่า
เหนื่อยผมเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้ กลัวสิคุยตกลงกันได้
พี่ขอใส่เสื้อแบบนี้นะได้
นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นไม่ต้องลุก
ไม่เอาผักมาให้หน่อยเหรอ
ไม่ไม่ชิมน้ำ
มันเป็นพริกหอมไง
ใส่น้อยแล้วเดี๋ยวคลุกกันเอา
เผ็ดเผ็ดเลย
ยังไม่
ใส่เอ่อน้ำปลา
เราผักมารวมเลยไหม
ใส่นู่นเลย เอาอะไรคะ
อายเนาะ เคยใหม่ไง อาย
เกรงใจครับเกรงใจ
พร้อมเมื่อเดี๋ยวเราไปอยู่บ้านสะใภ้แรกๆไปอยู่บ้านเมีย ไม่เอาลำโพงมาเปิด
ลูกไปเอามาเลย
มันดิ ถ้าไม่เปิดไฟเมื่อกี้คือไม่เห็น
อืม พริกเหรอ
ลูกโดด
หม้อก็ได้นะ
อ่ะได้ก็หนากู มันมีอะไรติดคอมันแน่เลย
กินข้าวกินข้าว
แต่โจ้ชันกว่านี้ขาลงมานะ
แต่ดินอย่างเงี้ย ดีกว่าดินที่ขึ้นไป มันเกาะกลัว
แต่ทำไมวะต้องเดินไวเลย
ยอดสูงสูงสุดใช่ไหมคะ
ใช่
สูงสุดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างหลังนั่นไป
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
สักครู่นี้นะ
โอ้ ค่อยๆค่อย
จ้าแต่จอเห็นนั่นมันมา
ๆเออเพราะน้ำมันเล็กมากเลย
ข้างที่เข้ามากอะตรงที่แยก
ไปได้ไปได้ไปได้
นั่งหันหลัง
ตอนลง
กลับจากหมอแคบเลย
ตอนลงที่
ใช่ไง
ดูแลตัวเองดิ
ไม่ต้องดูแลดี
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่ตอนขึ้นเลย เสร็จแล้ว
โคตรชันเลย
ใช่เนี่ยขาลงมาเนี่ย
ไปเดินไปเลย
ต้อมมัน เดินตรงน้ำตกเป็นร้อยกิโลแล้ว วนไปวนมา เอาไปไกลเลยเอาจากวายตรงนั้น วาย ยาว
อยู่ได้ไหมได้ หนึ่ง สาม
ตะคิว โอ้ my god
อยากได้ช็อตเดินด้วยอ่ะ ถ่ายรูปช็อตเดินให้หน่อย
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
ชาวเหนือรวมใจ
ขอบคุณค่ะ ไป คิวใคร
พูดเจนนี้คือกวางหน้างานเหรอ
เออยังวะ
คิวใครอ่ะ ทำไมแก้มแดงอ่ะ ทำไมแก้มแดง
ไปถาม
แก้มแดงเหรอ
มึงถ่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ไฮโซเดินป่าของจริงครับ เอ็ม เอส อาร์
ทำไมทำอะไร มันก็ตีทำอะไรอ่ะ
เอาล่ะเรามาถึงกันแล้วเขาช้างเผือก
ตัวจี๊ดเดียว
ช้างอยู่ไหนช้างอยู่นี่
บูลลี่ตัวเองด้วย
ซ้ายขวา
แล้วแสงจะหมดแล้วนะ
เออ หันหน้าไปทางนั้นสวย
มึงไม่เอาชุดนาซ่ามาแล้ว
National Geographic บ้าง
เอ้ยไม่ได้เอามา
เห็นรองเท้าบ้าง
ทำแบบก้าวก้าวได้ปะ
ผู้สาวจริงเนี้ย
เหมือนชุดช่างเดี๋ยวบ้าน
เออเออเออ ท่าโยกท่าโยก
มาจากที่
หมาตัวนี้เหม็นมาก
เอาไปฉาย
หน่อยนะ เดี๋ยวกูนอนริมฝั่งนี้กูรับหนาวให้
นอนนี้มีโอกาสหมามานอนด้วย
ห้ามนอนริมอ่ะ
ก็นอนก็นอนริมนี้
ได้
นอนตรงนี้ก็ได้
ได้ได้หมดไม่ไม่ติด
พี่นอนพี่นอนริมนี้ให้
ให้มันกอดตะลุนตุนมัน
แล้วพอแป้งหลับปุ๊บเราก็
ใครคิดชื่อวะ
นี่ไงแป้ง
ไม่ไม่หน่อย
เออ เอ็กซ์ เอส Max ก็ทำอะไรไม่ได้
สวยอยู่นะว่าไป
ได้สิไปยืนตรงนั้น
แบบเห็นพระอาทิตย์แบบไม่ต้องเห็นพลอยมาก
อ่างั้นพี่พลอยเห็นแค่หัว
เห็นแค่เสี้ยวไหล่ก็พอ
อ่าใช่พี่ไม่ต้องเห็นมาก
แล้วก็ ลงอะไรนะลงรูปพร้อมแคปชั่นทายชื่อใครเอ่ย
ตรงนี้เลย ไม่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 
เดี๋ยวพี่ขอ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 ปฏิก่อน
มาวิ่งมาแวะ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 
วิ่งมาแวะ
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 ใส่เลยจ้ะ ได้ไหม
ได้ได้ thank you
ไปแล้วเหรอ
ใช่ ไม่ขาเจ็บก็เลยจะเดินไปก่อนไง เพราะเดี๋ยวทุกคนก็ตามทัน ก่อนเลยครับผม อุ้ยหน้าผา
ลงมาเล่นเชือกเร็ว แม่ง ลงมาเล่นเชือกเร็ว
ไปถึงมาถึงตรงเนี้ยเย็น ประมาณห้าโมงแล้ว ท้อเลย
นี่ไปที่
เราต้องมันไปสวยอ่ะ พอหมอซื้อแล้วก็รีวิวปุ๊บคนอื่นตามหมดเลยนะ
เอาชนชนชน ได้เปลี่ยน พอไม่ได้เดี๋ยวมีคนคีปลุก
ไม่สนุกว่ะ
เอออ๋อ อ๋อ กิ้งกิ้ง ไอ้ทำกิ้ง โอ้ ใช่แบบเนี้ยพี่ก็ทำท่านี้กางเกงใจไม่ขาด
กูเลื่อนมาตั้งแต่นู้น ไอ้เหี้ยอันนั้นไม่ได้ตั้งใจจะเลื่อนแต่มันเลื่อนเอง
ผมกับพี่เกียร์เชียร์กันสไลด์ตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่เป็นเลยขาดขาดขาด
อยากรอถ่ายต้ม มาเลยมาเลย
มาเลย
มาเลย
ไปไหล
ใช้เท้าใช้เท้าสไลด์ใช้ตูด
ใช้เท้าสไลด์
ใช้เท้า
มันจะเสร็จแล้วล่ะ
ใช้เท้าใช้มือประคองเอา
หนึ่ง
พี่พลอยอย่าใช้มืออย่าใช้มือ อย่าใช้มือ
ปล่อยเลย
มาเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ตูด
ไปแซงไปก่อนเลย โอ้ขอบคุณครับ อืม อืม ต้อมมาไหม สักเป๊ก อ๋อ
เนี่ยมันลงมาถึงห้วยปูลิงอะนะ
อ๋อขอโทษครับ
ห้า
สี่สามสองชน
ผ่านวันที่สองอ่ะที่ได้ถึงจุดระเบิด
อ๋อไอ้ยอดเลอเปอเฮอนะ
โอ้ย ทิชชู่เลยครับ
อันนี้ฟรี
จริง
ลงไปเถอะถ้าไม่สวยก็ไม่ไม่ตอบ
ไม่รับแท็กใช่ไหม